สวัสดีค่ะมื้อนี้คลิปนี้กับพ่อกับแม่กำนันเนาะค่ะเนาะคือเก่าแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มาเปลี่ยนกระถางบอนสีดอกมื้อนี้สิมาอัปเดตต้นโหราโหราด่างแม่กำนันเนาะพร้อมกับคำตอบเนาะค่ะที่ถูกต้องเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆขอบคุณผู้รู้หลายๆที่มาบอกแม่กำนัน ที่แม่กำนันถามไปว่าอ้าวโหราด่างกับบอนกระดาษด่าง มันเป็นจังใดเพราะว่า อ่าเริ่มแรกก็มี ก็มีอ่าคอมเมนต์ถามแม่กำนันมาว่าแม่กำนันแยกจังใดโหราด่างกับบอนกระดาษโหรากับบอนกระดาษ เพิ่นแยกกันจังใดว่าซั่นที่นี่แม่กำนันก็เลยไปหาความรู้มาก็ได้ ก็ได้คำตอบมาว่าถ้าเป็นบอนโหราก็สิหูกลาง ถ้าเป็นบอนกระดาษก็สิหูชิดว่าซั่นเอาคือง่ายดีแท้ <laughs> แม่กำนันก็เลยเอามาตอบเอามาตอบเนาะที่นี่ อ่าพอตอบได้แล้ว ตอบไปจังซั่นแล้วแม่กำนันก็เข้าใจว่าจังซั่นเนาะบัดนี้มาเบิ่งต้นบอนโหราเจ้าของบัดนี้ ที่แรกมันก็มีหูกลางอยู่จริงถูกต้องเนาะนี่เนาะ อันนี้คือโหราด่างที่แรกกับหูกลางแบบนี้ก็คิดว่าถูกต้องแล้วเนาะ พอที่นี่ พออ่าใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาใบล่าสุดออกมา เป็นหูชิด อ่า หูชิดแบบนี้นี่ เป็นหูชิดแบบนี้แม่กำนันเอ้า มันคือเป็นจังซี่เนาะบาดนี้อาที่ตอบไปถูกหรือผิดเนาะ เลยว่าจังซี่ก็เลยอ่าถามผู้รู้ไปใหม่ ขอบคุณเนาะค่ะขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ขอบคุณสำหรับผู้รู้ที่ตอบแม่กำนันได้ได้แจ้งชัดแล้วว่า อ่ามืออ่าบอนโหรา กับบอนกระดาษ แตกต่างกันจังใดเนาะ อ่าบอนโหรา ก็คือเลขแรกเขาสิมีใบกลางเนาะใบเออเขาสิมีหูกลางนี่ <laughs> หูกระจะกลางแบบนี้คือเลขแรกเนาะ อ่า อ่าพอใหญ่เต็มฟอร์มมาสั่น พอใหญ่เต็มฟอร์ม ใบหูเขาก็สิชิดกัน แบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือถูกต้องเนาะค่ะเพราะว่าเฮาเฮามีประจักษ์พยานตัว <laughs> อันนี้เพิ่นเอื้นว่าประจักษ์พยานเนาะพัฒนาการเขามาเรื่อยๆเบิ่งมาเรื่อยๆนี่เขาก็จะเริ่มอ่า เริ่มเริ่ม ชิดเขามาเรื่อยๆเนาะ อ่าอันนี้ใบนี้ก็ชิดมาแบบนี้เนาะ เบิ่งความงามของบอนโหราแม่กำนันเนาะแบบนี้เนาะอันนี้คือใบล่าสุดเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือใบล่าสุดเด้อ นี่ใบล่าสุดไม่ไม่สดสดร้อนๆเนาะ <laughs> ไม่ไม่สดสดร้อนๆเนาะค่ะ นี่ หูกระชิดเนาะอันนี้คือเต็มฟอร์ม อันนี้ประจักษ์พยานถูกต้องเนาะค่ะเนาะอ่าขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ที่นี่ อ่ามาเบิ่งการเลี้ยง นี่ อ่าที่แม่กำนันว่า ดินปลูกที่แม่กำนันใส่เปลี่ยนกระถางไป อันนี้ลงเข่งเนาะก็คือดินใบไม้มัก ตอนนั้นที่แม่กำนันเปลี่ยนกระถางก็คือได้แค่สองเดือนนิดๆเนาะ เห็นบ่ <laughs> เห็นใบไม้แม่กำนันก็ยังบ่ทันได้ สลายนะยังบ่ทันได้ย่อยดี ก็เอามาปลูก อันนี้เนาะ ก็งามเนาะ อ่านี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ใส่ดินปลูกสูตรแม่กำนันนั่นละมักนั่นละ อ่า <laughs> แต่ว่าเขาก็ยังบ่ทันได้อัน เต็มฟอไอ สลายดีแต่ว่าก็เอามาปลูกเนาะ ปรากฏว่างามงามงามค่ะงามแน่ งามอีหลีงามอีหลอ งามคักได้ค่ะนี่ เห็นบ่ งามเบิ่ง ให้เบิ่งภาพรวมเนาะเอา เบิ่งชัดๆเนาะค่ะเนาะ ต้นนี่ งามงามค่ะ พี่น้องป้องปายงามอีหลีอีหลอ <laughs> เนาะ อันนี้สี่ใบ ใบหนึ่งอยู่ทางพี่เด้อค่ะเด้อ นี่ใบหนึ่ง <laughs> ใบที่หาอยู่ทางพุ่น <laughs> เอา เอา เห็นท่าทางอัน เบิ่งทางหนาเพิ่นก่อนนานทางหนาเพิ่นเนาะ นี่ อันนี้ก็คือดินปลูกที่มักเนาะค่ะ อ่าก็เป็นเครื่องการันตีได้ว่าเออเฮาก็ใส่ได้อยู่แน่เฮาเฮ็ดไปน้ำเลี้ยนไปน้ำ ก็งามอยู่ตัวล่ะ <laughs> ค่ะเฮาสิซื้อตั้งแต่ใบก้ามปูมักเพิ่น หลายก็บ่ไหวเนาะถ้าเฮามาใส่เข่งใหญ่ๆแบบนี้เฮาก็ต้องมักมักดินอ่าเขาเอิ้นว่าดินเก่านำมาใส่ใหม่ดินรีไซเคิลเนาะค่ะดินจากการเปลี่ยนกระถาง ออกแล้วเบิดสภาพแล้วเฮาก็เอาไปตากแดดแม่กำนันเอาไปตากแดด โดนดนพุ่นละอืมสีแดดหาแดดเป็นอาทิตย์แห้งดีแล้วก็เอาน้ำมาหมักใส่กับใบไม้เนาะอ่าใบก้ามปูใบชมพูเนาะ ที่แม่กำนันก็เคยอ่า เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะมีคลิปอยู่เนาะมีคลิปอยู่สำหรับครั้งล่าสุดอันนี้แต่ว่าครั้งนี้ อ่าบ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้แต่ว่าขอเสียเด้อบัดนี้เด้อ ข้อเสียก็มีเนาะค่ะข้อดีก็มีสำหรับต้นโหราที่งามๆนี่ที่เลี้ยงให้เขางามๆนี่ ถ้าผู้บ่ซีเรียสถ้าผู้บ่อยากขยาย บ่อยากได้จำนวนก็บ่เป็นหยังค่ะอยากได้ความงามชมความงามคือแม่กำนันนี่บ่เป็นหยังบ่ต้องซีเรียสเนาะเพราะว่าเฮาเลี้ยง อ่าอันนี้ก็คือเห็น เห็นมาด้วยด้วยตัวเองเนาะ นี่ค่ะเฮาเลี้ยงอุดมสมบูรณ์ เขาบ่ออกนอให้ไหมค่ะเนาะนี่ เขาบ่ได้ออกนอให้เด้ เนี่ย อุดมสมบูรณ์งามงามอันนี้นี่คือคือได้ความงามอยู่แต่บ่ได้นอไหมค่ะ <laughs> เนาะบ่ได้นอนบ่ได้นอแต่ว่าบ่ได้ลือเบิ่งไข่เด้ก็บ่รู้ว่าสิมีไข่หรือบ่มีไข่แต่ว่าก็บ่ได้ลือเนาะ
บอนกระดาษด่างหรือว่าบอนอีหยังกะสร้างเนาะ ถ้า เขารู้สึกว่าเขาสิบ่รอด เขาบ่งาม อ่า เขาสิออกลูก เขาสิออกไข่หลายๆว่าซั่นอันนี้คือความลับของต้นไม้เนาะ อ่า ก็ได้รู้มาอีกว่าวิธีที่เฮาอยากจะได้ ลูกต้นไม้อยากได้ไข่สำหรับ อ่า บอนด่างไม้ด่างบอนด่างนี่ล่ะ <laughs> ให้แกล้งต้นไม้ว่าซั่น <laughs> ให้แกล้งต้นไม้บ่ให้เลี้ยงอุดมสมบูรณ์บ่ให้งามหลายนั่นแหม่โอ้ยแต่ว่า อ่า แม่กำนันก็เฮ็ดบ่ได้ดอก <laughs> รดน้ำซุมื้อบำรุงรักษาอาหารอีหยังแซ่บอันใดดีก็เอามาบำรุงเนาะก็ได้ความงามแบบนี้แต่ก็บ่ได้ลูกเออก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เขาก็สิคอยให้มาดอก <laughs> ถ้าผู้ใดอ่าอยากขยายอยากได้ลูกก็คือต้องแกล้งต้นไม้แกล้งต้นไม้ให้บ่ให้กินดี น้ำก็แล้วโดนๆก็หดเทื่อนึงให้แห้งให้แล้งไปจังซั่นแหม คือจังบอนกระดาษต้นนั้นเนาะให้ลูกดกดกค่ะไข่ก็คือสิดกอยู่ต้นน้อยๆเนาะค่ะเนาะแต่สำหรับโหราแม่กำนันต้นบักง่ายงามงามบ่มีนอบ่มีลูก <laughs> อ่าก็น่าจะเป็นจังซั่นเนาะค่ะ อันนี้คือประจักษ์พยานเนาะอ่าเฮาก็ได้เรียนรู้ต้นไม้ ไป ไปนำกันเนาะค่ะ <laughs> เนาะอันนี้หลอดไม้ออกมาก็งามงามพี่น้อง สิไปแกล้งได้จังใดเนาะเอาแกล้งบ่ได้ดอกเนาะมื้อเช้าก็หดน้ำอยู่ หดน้ำเห็นบ่ชุ่มชื่น ถ้าเขาสิให้เขาก็สิให้มาเองแหละนะเห็นอยู่นะมีความหวังอยู่นี่สำหรับคลิปนี้ก็
ค่ะหนึ่งเนาะ
อ่าขอบคุณอีกเทื่อนึงเด้อสำหรับอ่า เอฟ ซี ที่ให้ความรู้เนาะค่ะเนาะที่ให้ความรู้เรื่อง บอนโหรากับบอนกระดาษ และก็บอนโหราน้อยๆกับบอนโหราเต็มฟอร์มมันสิเป็นจังใดเนาะค่ะ อันนี้ก็คือความรู้ที่แท้จริงเนาะ อ่าด้วยประจักษ์พยานจากต้นโหราด่างแม่กำนันเนาะแต่น้อยๆหูกลางใหญ่เต็มฟอร์มหูชิดค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าสิมีประโยชน์ อ่าบ่หลายกันหน่อยเนาะค่ะเนาะ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปนี้แม่กำนันไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ